เปิดตัวแล้วสำหรับ อีสต์บางเทาวิลล์ ทาวน์โฮมสร้างเสร็จพร้อมอยู่ทันที ใกล้สนามบินและหาดบางเทา ตอบสนองไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ ด้วย สอง รูปแบบบ้านพร้อมอยู่ ราคาเริ่มต้นที่ สามจุดเจ็ดเก้า ล้านบาท จองวันนี้รับไปเลยโปรโมชั่นสุดพิเศษ จนถึงสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้ โดยโครงการ อีสต์บางเทาวิลล์ เป็นทาวน์โฮมสองชั้น ที่ถูกออกแบบเพื่อตอบสนองไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ เป็นบ้านทาวน์โฮมที่สร้างเสร็จก่อนขาย ตั้งอยู่บนเนื้อที่ หก ไร่ สอง งาน ทั้งหมด ห้าสิบเก้า ยูนิต ด้วยความดีไซน์ที่ลงตัวของตัวบ้าน มาพร้อมห้องครัวทันสมัย ห้องนั่งเล่นขนาดใหญ่ ให้ความรู้สึกกว้างขวางเหมือนอยู่ในบ้านเดี่ยว รวมถึงฟังก์ชันห้องเก็บของ ที่ช่วยให้คุณเก็บของได้อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย ใช้วัสดุคุณภาพสูง นอกจากตัวบ้านเลือกใช้วัสดุที่ดีเยี่ยมแล้ว โครงการ อีสต์บางเทาวิลล์ ยังมีความโดดเด่นในเรื่องของทำเลที่ตั้ง ที่เหมาะสมสำหรับการซื้อเพื่ออยู่อาศัย หรือซื้อเพื่อการลงทุน ทั้งนี้เนื่องจากโครงการตั้งอยู่ในทำเลที่สะดวก สามารถเดินทางไปสนามบินนานาชาติภูเก็ต ใช้เวลาเพียงแค่ สิบห้า นาที ไปที่หาดบางเทา ใช้เวลาเพียงแค่ สิบ นาที และใกล้แหล่งช้อปปิ้งมากมาย ทั้ง TESCO Lotus และ VILLA Market ซึ่งห่างออกไปเพียงแค่ สอง กิโลเท่านั้น รวมไปถึงสถานที่อำนวยความสะดวกอื่นๆอีกมากมาย ทั้งโรงเรียนนานาชาติ สปอร์ตคลับ โรงพยาบาล และสนามกอล์ฟระดับโลก โครงการ อีสต์บางเทาวิลล์ ตั้งอยู่บนถนน สองร้อย ปี ตำบลเทพกระษัตรี อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ต
แล้วก็แอร์ทั้งหลังเลยค่ะ แต่เฟอร์นิเจอร์เราไม่ได้ให้นะคะ ค่ะ ครัว เครื่องใช้ไฟฟ้า แอร์ทีวี ตู้เย็น ไมโครเวฟ แบบเนี้ยค่ะ เราเราให้หมดเลยค่ะ แล้วก็แอร์ค่ะ
คนที่คือบริษัทเนี่ยคิดว่าคนที่อยากจะซื้อบ้านไม่ไม่มีใครที่อยากจะมาแบบไม่เห็นว่าบ้านเป็นยังไงถูกไหมคะถ้าเราสร้างเสร็จแล้วเขาก็มาดูแล้วมาเลือกได้เลยอย่างเงี้ย
ก็คือได้เห็นบ้านจริงๆเลย
คือ ใช่ผู้บริโภคน่าจะชอบแบบนี้มากกว่าคือมาดูแล้วก็รู้เลยว่าโอเคหลังนี้แหละแบบนี้แหละที่เราจะได้ค่ะ
ช่วงเปิดตัวโครงการใหม่ ทางโครงการได้จัดโปรโมชั่นพิเศษสุดสำหรับลูกค้าที่ซื้อในช่วงนี้ไปจนถึงสิ้นเดือนกรกฎาคม เพียงจองบ้าน รับฟรีทันทีทองคำหนัก หนึ่ง บาท พร้อมลุ้นเที่ยวญี่ปุ่นฟรี และแพ็กเกจของแถมอีกมากมาย ทั้ง built-in ห้องครัว และเครื่องใช้ไฟฟ้ามูลค่ากว่า สามแสน บาท สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด หก หก หนึ่ง เก้า หก สอง ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง สี่ สาม สาม หนึ่ง เจ็ด เก้า และ ศูนย์ เก้า หก หก ศูนย์ สี่ แปด สอง ศูนย์ หนึ่ง โครงการ อีสต์บางเทาวิลล์